สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาเอาใจคนรักกระบะโฟวินนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น Ford Ranger Single Cab สองจุดสอง XL เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโลโก้ของเขานะคะ จะดีไซน์ Ford แบบนี้นะคะ กระจังหน้าของเขาจะแต่งด้วย Ranger แบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางแก้มใหญ่หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลย ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก เกียร์สปีด เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของคันนี้กันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นโฟวินใครที่กำลังมองหารถเข้าสวนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ สไตล์ของเขานะคะดุดันไม่เกรงใจใครมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุมโทนด้วยสีดำเรามาเริ่มกันที่กระจกนะคะ คันนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะคะ มาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้ด้วยนะคะ หน้าจอเป็นรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก เกียร์สปีดนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นปุ่มปรับเกียร์โฟแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะคะ เครื่องเดิมๆเครื่องสวยๆกันเลยนะคะ Ford Ranger Single Cab สองจุดสอง XL เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็นบ้านเขียวของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ